ก่อนจะไปพูดถึงหัวหน้า Yarrick กับ Ghazghkull คนรักแมวขอพูดถึงหมอ Grotsnik ตัวที่เอาแผ่น adamantium แปะหัว Ghazghkull ก่อนนะครับจะได้ครบทั้งห้า clan Orc Painboy หรือ Med Dog หรือ Dog เฉยๆเป็น Orc ประเภทหมอครับคนรักแมวขอเรียก Orc Med Dog ไปเลยนะครับซึ่งหมอก็คือหมอนั่นแหละครับมีหน้าที่รักษาพวก Orc ที่บาดเจ็บปางตายขอย้ำนะครับต้องปางตายเท่านั้นแบบระดับแขนขาดสองข้างขาขาดสองข้างหัวขาดอะไรแบบนี้ซึ่ง Med Dog รักษาได้หมดครับแต่ถ้าหัวขาดก็ต้องเดาเอาว่าไอ้ตัวที่ฟื้นขึ้นมามันเป็นเจ้าของร่างหรือเป็นเจ้าของหัวกันแน่และ Orc จะไปใช้บริการ Med Dog ก็ต่อเมื่อมันไม่มีทางเลือกเท่านั้นครับส่วนใหญ่ไม่ไปเองด้วยแบบพะงาบพะงาบในสงครามแล้วเพื่อนลากไปขายแบบ Ghazghkull หรือไม่ก็โดน Med Dog ที่เข้าร่วมสงครามลากไปรักษาแบบมัดมือชกเพราะ Orc หมอพวกนี้ส่วนใหญ่สติเฟื่องและชอบทดลองวิธีรักษาสุดพิสดารกับคนไข้อยู่เป็นประจำครับแถมยาสลบที่มันใช้ยังเป็นไม้หน้าสามอีกต่างหากก่อนจะผ่าตัดก็ต้องโดนไม้ฟาดหัวจนสลบพอตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะมีอวัยวะอะไรหายหรือเพิ่มขึ้นมาบ้างใครบอกว่า Orc ไม่กลัวอะไรนี่ไม่จริงนะครับ Orc แม่งกลัวหมอถึงขนาดบางทีเรียกหมอว่า butcher กันเลยทีเดียว และ Med Dog นี่ไม่ได้เก่งแค่ผ่าตัดเชื่อมต่ออวัยวะเท่านั้นนะครับหมอพวกนี้ยังรับหน้าที่เป็นคนติดตั้งอวัยวะจากกล Ork Bionic ที่พวก Mek สร้างขึ้น Med Dog กับ Mek นี่ทำงานด้วยกันบ่อยครับเครื่องจักรสงครามหลายๆชนิดที่ต้องสวมเข้าไปใน Orc หรือเอา Orc ยัดเข้าไปข้างในอย่าง Mega Armor หรือ Deff Dread Killa Kan อันนี้ก็เป็นผลงานที่ร่วมมือกันระหว่าง Med Dog กับ Mek นี่แหละครับและพวก Med Dog มักจะร่วมสงครามอยู่เสมอเพื่อไปเก็บร่าง Orc ที่ปางตายจำนวนมากในสงครามเก็บคนบาดเจ็บมารักษาเพื่อ up skill การแพทย์ของตัวเองแถมระหว่างรักษาแม่งก็จะถอนฟันคนไข้ออกเพื่อเป็นค่ายาอีกต่างหากฉะนั้นถ้าเราเห็น Orc ไม่มีเขี้ยวนอนตายอยู่ในสงครามก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็น Orc สายพันธุ์ใหม่นะครับบางทีอาจจะเป็นฝีมือพวก Med Dog นี่แหละครับซึ่งพวกรักษาฟรีก็มีครับพวกนี้จะถูกเรียกว่า Bad Doc เป็นหมอที่ส่วนใหญ่จะอยู่กับพวกโจรสลัด Freebooter แต่ของฟรีแม่งมักจะมาพร้อมกับความวิปริตแบบสุดขั้วคนไข้ไอเฉยๆแม่งเอาไม้หน้าสามตีหัวแล้วก็ยัดปอดเทียมเข้าไปปวดหัวก็ผ่าสมองออกแล้วเอาสมอง squig ไปใส่แทนหมอฟันสองเล่มรักษาทุกโรคว่าน่ากลัวแล้วไอ้หมอรักษาฟรีพวกนี้น่ากลัวกว่าเป็นเท่าตัวเลยครับ Med Dog ทุกตัวจะพกเลื่อย มีดคัตเตอร์ คีม เข็มฉีดยา และเครื่องมืออุปกรณ์การรักษาติดตัวอยู่เสมอครับ บางตัวอาจจะเป็นสายผลิตยาผสมเชื้อรากับ squig และมวลสารต่างๆ รวมกันเป็นยาเสพติด และผันตัวไปเป็นพ่อค้ายาบ้าในสงคราม และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Orc Painboy Grotsnik แห่ง clan Deathskull และ Orc Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka ตอนที่สองกับหัวหน้า Yarrick ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ Grotsnik หรือเมดด็อก Grotsnik เป็นออร์คหมอแห่ง clan Deathskull ไอหมอตัวนี้มันคลั่งไคล้การผ่าสมองครับ และมีข่าวลือด้วยว่าการรักษาที่มันถนัดที่สุด ก็คือการผ่าหัวออร์คและสลับเอาสมอง Squig มาใส่ ซึ่งวิธีการรักษาแบบนี้ไม่รู้มันมีจริงหรือพวกออร์คมันคิดและกลัวไปเอง ซึ่งมันก็ทำให้ออร์คส่วนใหญ่ไม่อยากใช้บริการเมดด็อก Grotsnik เท่าไหร่นัก ถ้าไม่ร้อนเงินหรือสิ้นหวังจริงๆ แต่หลังจากที่ Grotsnik ผ่าตัด Ghazghkull จนทรงพลังกลายเป็นมหาศาสดาออร์ค Warlord Ghazghkull Mag Uruk Thraka จากหมอที่ไม่มีใครอยากมาหาก็กลายเป็นสุดยอดหมอชื่อดังไปในทันที มีออร์คระดับ noob จำนวนมากที่ยอมจ่ายเพื่อจะได้หัว adamantium แบบ Ghazghkull แต่เมดด็อกก็คือเมดด็อกครับ Grotsnik มันไม่ได้แสวงหาความมั่งคั่ง แต่มันชอบการทดลอง แทนที่จะเอาเส้นเอ็น Squig เชื่อมต่อสมองแบบ Ghazghkull มันกลับเอาระเบิดไปยัดไว้และใช้แผ่นเหล็กแปะ ตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งแฟชั่นหัวเหล็ก fever เลยก็ว่าได้ มีออร์คจำนวนมากที่มีแผ่นเหล็กแปะหัวเดินให้ว่อนในตลาด เพราะใครๆก็ต่างมาใช้บริการทำหัวเหล็กจากเมดด็อก Grotsnik โดยหารู้ไม่ว่าไอ้ที่อยู่ในหัวเหล็กสุดเท่มันคือระเบิด และความก็มาแตกตอนที่พวกออร์คมันสังเกตได้ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ไปมีเรื่องกับเมดด็อก Grotsnik จู่ๆหัวมันก็ระเบิดตายห่านอย่างปริศนา พวก noob กลุ่มหนึ่งก็เลยวางแผนหาวิธีจัดการกับ Grotsnik โดยการจ้าง Grotsnik ให้ไปซ่อม Deff Dread แต่พอไปถึง Deff Dread ที่ว่ามันไม่ได้พังครับ แถมมันยังสตาร์ทเลื่อยไฟฟ้าตัด Grotsnik จนตัวขาดครึ่ง และพวก noob ที่หลอก Grotsnik มาก็จากไป แต่ Grotsnik แม่งไม่ตายครับ เพราะในคืนวันเดียวกันเกรชชินลูกมือของมันลากตัว Grotsnik ไปรักษา และเช้าวันต่อมา Grotsnik ก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมความบ้าที่มากกว่าเดิม คราวนี้ไม่ต้องลือแล้วครับ เพราะ Grotsnik แม่งเอาสมอง Squig มาสลับสมองออร์คจริงๆ แถมตัดแขนตัดขาคนไข้ถอดประกอบกันเป็นว่าเล่น พอมีคนถามว่าแม่งเป็นไข้เฉยๆมึงไปตัดแขนตัดขาเขาทำไมวะ Grotsnik ก็ตอบไม่รู้ ตอนกูตัดแขนมันมันก็ไม่ว่าอะไรกูนะ สงสัยมันจะบริจาค บริจาคพ่องนอนสลบไม่รู้เรื่องมันจะคุยกับมึงได้ไง ในช่วงสงคราม Armageddon ครั้งแรก Grotsnik ก็ได้สร้าง clan ของตัวเองขึ้นมา เป็น clan ที่ชื่อว่าดาคอปลูต้าซึ่ง clan นี้เป็น clan ย่อยของกลุ่มเดสเกลภายใต้การนำของเมดด็อก Grotsnik ครับ โดยสมาชิกใน clan นี้ก็จะเป็นพวกหมอพวกออร์คพเนจรรวมถึงออร์คนักรบไซบอร์กจำนวนมาก และจุดมุ่งหมายของดาคอปลูต้าก็คือ การลากคนบาดเจ็บในสงครามออกมาให้ Grotsnik กระทำการรักษาให้มากที่สุด ในช่วงท้ายของสงคราม Armageddon ครั้งแรก กาสกูพ่ายแพ้และถอนตัวออกจากสงคราม ซึ่งฝั่งมนุษย์ก็มั่นใจครับว่าถึงแม้กาสกูจะไม่ตายและหนีไปได้ แต่ธรรมชาติของออกผู้นำที่ล้มเหลวจัดว่าเป็นตัวที่กากสัตว์หมา จะไม่มีใครนับถืออีกต่อไป ต่อให้มันไม่ตายก็จะมีออกรุ่นใหม่มายึดอำนาจมันอยู่ดี ป่านนี้กาสกูเมกอูรุกทักก้าคงโดนลูกน้องกระทืบตายห่านไปแล้ว ฉะนั้นต่อให้มันหนีไปได้ก็คงไม่เป็นปัญหาแต่ Commissar Sebastian Yarrick ไม่เชื่ออย่างนั้นครับ และต่อมาหัวหน้ายาริกและพวกก็ได้เริ่มไล่ล่ากาสกูที่ถอนตัวออกมา ส่วนทางด้านกาสกูก็ขับยานหนีหัวหน้ายาริกไปจนถึงชายแดนรอยต่อระหว่าง segment Solar กับ segment อัลติมาและลงจอดที่ดาว Orc World ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าโกกูธาดาวประเภท Orc World ก็ตามชื่อเลยครับ มันเป็นดาวที่ถูกยึดครองโดยออก แต่ก่อนหน้านี้ดาวดวงนี้เคยเป็นดาวอาณานิคมมนุษย์นะครับ น่าจะช่วง Great Crusade แต่ปัจจุบันเป็นของออกไปแล้ว กาสกูมาถึงก็เริ่มท้าต่อยบรรดาบอสที่อยู่บนดาวดวงนี้ จนสุดท้ายออกหมดดาวก็สวามิภักดิ์ตกอยู่ใต้อำนาจของมัน จนกระทั่งปีที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด หัวหน้ายาริกก็ตามมาจนถึงดาวโกกุธาซึ่งกาสกูก็รออยู่แล้วครับ กองกำลังของหัวหน้ายาริกนี่มาเยอะนะครับแต่ทหารมนุษย์ธรรมดาลงมากลางฝูงออกในดาวของมันทำยังไงก็ไม่ไหวครับ อิมนาวีที่มาด้วยกันยังตีดาวไม่เข้าเลย แถมโดนไล่ยิงจนแตกกระเจิงแต่ในจังหวะที่สิ้นหวังที่สุดหัวหน้ายาริกก็ขับรถถังเบนเบดพุ่งเข้าชนกาแก้นตัวใหญ่ จนพวกออกที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับผวากาสกูที่เห็นพวกออกหวาดกลัวหัวหน้ายาริกก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา และสั่งลูกน้องให้จับตัวหัวหน้ายาริกและพวกเป็นเชลยขึ้นมาบนยาน ซึ่งไอเดียที่ว่านี้ก็คือแสดงให้ออกทุกตัวเห็นว่าขนาดอูมี่ที่พวกมึงหวาดกลัวกูยังมองมันทะลุปูโป่งเลย มันจะเดินไปซ้ายกูก็รู้ มันจะเดินไปขวากูก็รู้ แล้วกาสกูก็จับหัวหน้ายาริกโยนลงที่ทิ้งขยะพร้อมกับบอกว่ามึงคอยดูนะเดี๋ยวแม่งก็กลับมา ลูกน้องก็เถียงขนาดออกโดนโยนเข้าไปยังไม่รอดเลยบอสมึงอย่ามาพูดจาส่งเดชแต่ไม่กี่วันต่อมาหัวหน้ายาริกแม่งก็กลับมาจริงๆครับ ในมุมมองของหัวหน้ายาริกนี่คือกลับมาตามฆ่ากาสกูนะครับ แต่มุมมองของฝั่งออกนี่คือการทดลองพลังวิเศษของศาสดากาสกูว่ามีจริงหรือจกตา เพราะแค่บอกว่าสงครามที่แพ้ไปก่อนหน้านี้คือกูทำท่าแพ้เฉยๆ จริงๆแล้วคือลงไปสังเกตการพฤติกรรมมนุษย์ออกส่วนใหญ่แม่งไม่เชื่อครับ และการที่จะรวบรวมออกให้เป็นหนึ่งอีกรอบ ก็จำเป็นจะต้องใช้หัวหน้ายาริกพิสูจน์ว่าสงครามที่ผ่านมากาสกูได้เรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์จนทะลุปูโป่งมาแล้วจริงๆ พอหัวหน้ายาริกกลับมากาสกูแม่งก็จับหัวหน้ายาริกอีกแล้วส่งไปเข้าคุกรวมกับพวกเชลยอิมกาดที่จับมาก่อนหน้าแล้วบอกว่าคอยดูนะแม่งจะออกมาได้แถมพอมันออกมาได้มันก็จะฆ่าพวกเราทั้งหมดทีเดียวเลยซึ่งหัวหน้ายาริกกับอิมกาดก็แหกคุกออกมาได้จริงๆครับและกลุ่มของหัวหน้ายาริกก็สามารถตะลุยฝูงออกในยานจนไปถึงส่วนสะพานเรือ และเตรียมยานระเบิดทั้งลำให้ทั้งออกทั้งคนตายห่านกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะยังดีที่กาสกูมาหยุดไว้ได้ทันไม่งั้นตายหมู่แน่นอน ซึ่งด้วยการทำนายพฤติกรรมของมนุษย์อันนี้ ก็ได้ทำให้กลุ่มออกกลับมาเชื่อมั่นในกาสกูอีกครั้ง และกาสกูก็สั่งลูกน้องให้พาหัวหน้ายาริกไปส่งที่ยานขนส่งลำหนึ่งก่อนจะบอกว่าเฮ้ยไออูมี่ตาซิ่งมึงแม่งสู้เป็นว่ะ กลับบ้านไปขัดปืนรอกูที่ดาว Armageddon เลย รอกูรวบรวมกำลังพลเสร็จกูกับมึงได้เจอกันแน่ ตีกับมึงแม่งมันชิบหายเลยว่ะ ตอนนี้คนรักแมวขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนตอนถัดไปแน่นอนครับ Third War Armageddon ส่วนคลิปนี้คนรักแมวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ